ว่าลูก ห้า เดือนแล้วน้ำนมแม่ลดน้อยลงเหลือ ห้า ออนต่อการปั๊ม หนึ่ง ครั้งให้แนะนำหน่อยนะคะ ก็คือถ้าหากในกรณีที่คุณแม่ค่ะคลอดออกมาแล้วนะคะ แล้วปรากฏว่าพอระยะเวลาผ่านไปน้ำนมที่เราปั๊มได้เนี่ยค่อยๆลดลง อันนี้คือจริงๆมันเป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่าเด็กก็จะอ่าจริงๆ ห้า เดือนเด็กยังต้องกินนมตลอดเวลาเนาะ คือหมอเชื่อว่าถ้าหากว่าคุณแม่น้ำนมออกมาไม่ค่อยพออยู่แล้วเนี่ยเด็กก็จะมีการดื่มนมผงร่วมด้วยถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะถามว่าแล้วเราจะทำยังไงเพื่อให้น้ำนมออกมากขึ้น เพื่อที่จะให้น้องได้กินนมแม่มากขึ้นนะคะ สิ่งที่จำเป็นก็คือในเรื่องของการดูแลสุขภาพอย่างที่เหมือนเหมือนเมื่อตะกี้เลยค่ะ ในเรื่องของการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็เลือกรับประทานอาหารกลุ่มที่ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นน้ำนม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของสมุนไพรนะคะ ที่มีฤทธิ์ร้อน ไม่ว่าจะเป็นขิงกระชาย กระเพราเป็นต้นนะคะ อินทผลัมหัวปลีทานได้ตลอดอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อาจจะลองพิจารณาในเรื่องของการใช้พวกสมุนไพรหรือว่าเป็นเรื่องของอาหารเสริมนะคะ ที่ช่วยเพิ่มปริมาณน้ำนมหรือกระตุ้นน้ำนมได้นะคะ ลองดูแล้วก็จะต้องดื่มน้ำให้มากเพียงพอด้วยนะคะ รวมทั้งอย่าลืมทานอาหารกลุ่มโปรตีนให้มากขึ้นเนาะ ทีนี้ค่ะถามว่าถ้าหากสมมติว่าน้ำนมลดลงแล้ว แล้วเราพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มในเรื่องของสารอาหาร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปั๊มนม ที่จะต้องปั๊มให้ตรงรอบและเกลี้ยงเต้าทุกครั้งอ่ะ ก็คือทุก สองถึงสาม ชั่วโมงห้ามตกรอบเลยนะ ถ้าหากว่าเราทำเต็มที่แล้ว แล้วน้ำนมยังไม่สามารถที่จะเพิ่มขึ้นมาได้ นั่นก็แปลว่าตัวเขาเรียกว่าต่อมผลิตน้ำนมของเราค่ะ มันเริ่มมีการฝ่อตัวลงแล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้มันเป็นเรื่องของการปรับตัวของร่างกายตามปกติ เราก็ทำเท่าที่ทำได้ แล้วสุดท้ายที่เหลือเราก็คงจำเป็นจะต้องมีการเสริมนมผงแทนก็แล้วกันเนาะ ยังไงหมอก็ส่งกำลังใจให้แล้วกันนะคะ ให้สามารถกู้น้ำนมได้นะคะ เพื่อที่น้องจะได้ดื่มนมแม่ได้นานที่สุดนั่นเองค่ะ